สวัสดีครับ พี่น้องชาวยูทูบที่ติดตามผลงานของพ่อเวียงแอนแม่พร มื้อนี้พ่อเวียงก็สิถอนเอาต้นมะม่วงที่เพาะไว้นะครับ ต้นมะม่วงที่เพาะไว้ ที่เอาเม็ดเพาะไว้ แล้วก็สิเอามาทาบ เอามาทาบกิ่งครับ นี่คือเป็นการตัดท่อน้ำเลี้ยงครับ ลอกเปลือกออก คือเฮาตอนน่ะนะครับ ตัดท่อน้ำเลี้ยง ถ้าหากเฮาบ่ตัดท่อน้ำเลี้ยงนี่ รากที่เฮามาทาบ มันก็สิบ่ค่อยปลงรากเลยครับ เฮาต้องลอกเปลือกมันออก แล้วก็ขูดเนื้อเยื่อมันออก ตัดท่อน้ำเลี้ยงมันครับ แล้วก็บังคับให้ยอดของมันนี่ ให้รากที่เฮาเอามาทาบนั่นปลงรากครับ คลิปนี้รู้สึกว่ามันสิยาวเด้อครับเด้อ ถ้าหากผู้ใดสนใจก็เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ ตอนถ่ายทำหั่น คลิปนี้รู้สึกว่าสิกินเวลาอยู่ประมาณ 30 นาทีครับ นี่คือรากที่ถอนมาครับ ก็สิมาตัดรากฝอยมันออกครับ ให้มันสร้างรากขึ้นมาใหม่ คลิปนี้ตอนถ่ายทำมัน 30 กว่านาที บัดนี้เอามาย่อเข้าย่อเข้า ก็ยังเหลืออยู่ 15 นาทีครึ่ง และใดก็ถ้าผู้ใดสนใจว่า โอ้ อยากได้ความรู้กับคลิปพ่อเวียงแอนแม่พรนี่ก็ทนชมไปเบิ่งครับ นี่เอามา เฮาก็สิตัดราก เฮาก็กะระยะแล้วก็สิตัดออกครับ ไอ้ต้นตอนี่เป็นหมากม่วงแก้วขมิ้นครับ ขนาดเสียดายอยู่เด้อ แก้วขมิ้น แต่หากว่าเฮาเอาไปปลูกแล้วมันก็คือว่าแหละ นานกว่าสิได้กิน 4 ปี 5 ปี ก็เลยเพาะเอามาเฮ็ดต้นตอซะครับ เมล็ดแก้วขมิ้นนี่ได้มากับหลานชายที่มันขายผลไม้อยู่แผงผลไม้ในตลาดสด ส่งมาให้ มะม่วงที่มันเสีย นี่แหละครับ กรีดแบบนี้แหละครับ กรีดออกสองข้าง ให้มันเป็นร่อง ไอ้ความกว้างก็เท่ากับมะม่วง ตอมะม่วงที่เฮาเอามาตัดเมื่อกี้เนี่ย ก็ค่อยลอกออก ลอกออก สิเอายาวเฮาใด สิบ่มีกฎตายตัวหรอกครับ ความยาวเนี่ย 3 เซน 4 เซน 5 เซนก็แล้วแต่ความสะดวก ก็ตีเป็นร่องตัดออกครับ บัดนี้ก็สิเสียมครับ เสียมข้างเดียวเด้อครับเด้อ แหลมไปข้างเดียวหั่นล่ะ แหลมไปข้างเดียว ไอ้คำบรรยายตอนนี้บ่แม่นว่าเฮ็ดไปนำบรรยายไปนำ โอ้ เมื่อยครับ ยอมรับว่าเมื่อยครับ นี่ถ่ายทำมาแล้วจะมานั่งบรรยายครับ ตอนเฮ็ดไปนำบรรยายไปนำน่ะ เสียงสั่นครับ เฒ่าแล้วครับ แม่นว่าผู้เฒ่าเฮ็ดงานเนาะ นี่แหละครับ มาเสียบเข้าร่องนี่มันก็สิพอดีเลยครับ กดเบิ่งว่ามันแน่นบ่นะ ต้องให้แน่นเด้อครับเด้อ แนบสนิท แน่นได้แล้ว ฝั่งหนึ่งได้แล้ว บัดนี้ให้มันอีกได้อีกฝั่งหนึ่งครับ สิใส่สองรากครับ คลิปนี้ความยาว 30 กว่านาทีครับ ย่อลงมาเหลือ 15 นาทีครับ อาจสิบ่ละเอียดเด้อครับเด้อ ตั้งใจเบิ่งให้ดีครับ นี่แหละครับ ปาดข้างเดียว เลือกเบิ่งเด้อครับเด้อ ว่าเฮาสิเอาเข้าแล้ว มันสิอยู่แบบใด คลิปการทาบกิ่งหมากม่วงนี่ กะหลายคนหลายเฮ็ดอยู่ดอกครับ ปาดไปปาดมาแล้วแต่ไผสิเฮ็ดครับ กะขอขอบคุณ ผู้ที่เพิ่นเฮ็ดมาก่อน เปรียบเสมือนผู้ที่เป็นอาจารย์ครับ เพิ่นก็เฮ็ดหลายอย่างหลายสิ่งหลายแนว หมากม่วงต้นแม่ที่กำลังทาบอยู่นี่ เป็นหมากม่วงสามฤดูครับ แต่พ่อเวียงขอเว้าว่าหมากม่วงต้นนี้รู้สึกว่า เนื้อเยื่อมันสิเป็นขุยครับ ติดยากออกยากอยู่ครับ ต้นหมากม่วงนี่มันก็มีว่าต้นเฮ็ดง่าย ต้นเฮ็ดยาก ต้นเฮ็ดง่าย ตอนพันนี่บ่จำเป็นดอกครับ พันจากใส่จากล่างขึ้นบนหรือจากบนขึ้นล่างก็พันไปโลด ขอแต่มันแน่นครับ เอาให้แน่นอีหลีเด้อครับเด้อ แล้วก็แน่นจนว่าบ่ให้น้ำเข้า ฝนตกก็อย่าให้น้ำเข้าไป ถ้าน้ำเข้าไปแล้วมันสิเกิดเชื้อราในระหว่างแผลที่เฮาหยัก ที่เฮาปาดนี่ มันเกิดเชื้อรา ราดำกินเข้าไป มันก็สิบ่ติดครับ คือถิ่มซื่อๆ ต้องเฮ็ดให้ดี เฮ็ดแล้วต้องหวัง 100% ครับ กว่าสิได้หมากม่วงต้นนี้ต้นหนึ่งนี่ ก็คือเสียเวลาหลายเด้อครับเด้อ อย่าคิดว่าบ่เสียหลาย หนึ่ง เริ่มต้นก็คือต้องเอาเม็ดมันมาเพาะไว้ซะก่อน กว่าสิได้ต้นตอมันนะ นี่รู้สึกว่าอันนี้เพาะไว้นี่ปีหนึ่งแล้วเด้อครับ นี่ต้นตอนี่ปีหนึ่งครับ เพาะไว้ ถึงแม้นเฮาเอาเทปพันแล้ว บัดนี้ขอใส่ถุงพลาสติกพันอีกครับ รอบหนึ่งกันน้ำครับ นี่คือหวังผลร้อยอีหลีครับ ใส่ถุงพลาสติกจากท้องตลาดนี่แหละครับ มาปาดแล้วก็มาพันอีก พันเที่ยวนี่บ่แม่นพันหยังดอก พันกันน้ำครับ ย้านน้ำรั่วน้ำซึมเข้าไป แล้วมันก็สิเกิดเชื้อรา ถ้าเกิดเชื้อราแล้วมันก็สิบ่ติดครับ เขาทาบกิ่งมะม่วงกว่าสิได้มาขายให้เฮานี่ เขาก็ใช้เวลาอยู่ครับ ถ้าหากว่าสิปลูกนำต้นแค่ต้นสองต้นก็ซื้อเขาซะครับ นี่ก็เอาถุงพลาสติกมา แล้วเอาลวดมาเสียบ เสียบ เสียบครับ นี่ก็คือถุงพลาสติกที่มาจากตลาดนั่นแหละครับ อย่างหนาๆ เนี่ย อย่างน้อย ยางใสๆ นะครับ แล้วมารวบแล้วก็สิมัดไว้ข้างล่างเนี่ยแหละครับ มัดให้แน่น มัดให้แน่นเด้อครับเด้อ มัดแล้วแล้วบัดนี้ก็สิได้กรอกถุงขุยมะพร้าวครับ เอาขุยมะพร้าวที่ซื้อมาเป็นถุงมาแช่น้ำแล้วก็มาปั้นให้หมาด ปั้นให้หมาด ปั้นน้ำออกให้หมาดแล้วก็ยัดลงไปในถุงเนี่ยนะครับ ยัดให้แน่นนะครับ ขุยมะพร้าวนี่ยัดลงไปจนแน่นดีๆ พุ้นล่ะครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปพ่อเวียงแล้วก็พยายามเบิ่งซ้ำเบิ่งอีกเด้อครับ ถ้ารักในการเกษตร ถ้าผู้ใดบ่รักในการเกษตรก็บ่ว่าดอกครับ ใส่เข้าไปหลายๆ ขุยมะพร้าว พ่อเวียงคิดว่าสิเฮ็ดยูทูบนี่ ก็ไปหาตอนหมากม่วง ตอนหยังตอนหยังไว้ ว่าสิเอาคลิปด้านการเกษตรนี่แหละ มาลง ก็โอ้ ทำไว้ จนได้หลายครับ การตอนหมากม่วง กับผลตอบแทนในการทำเกษตรก็คือเนี่ยแหละ ได้หมากม่วงนี่แหละครับ เนี่ยพอยัดขุยมะพร้าวแล้วก็มัดปาก มาก็มามัดตัวเนี่ยครับ มัดตัวนี้ มัดทางกลางนี่ครับ มัดทางกลางนี่มัดให้แน่นนะครับเด้อ มัดให้แน่น แน่น แล้วฮากมันก็สิเจริญเติบโตดีครับ มัดให้แน่นๆ อีหลีนี่แหละครับ เอาให้แน่นๆ เลย มัดจักสองเปาะสามเปาะนั่นแหละครับ หากผู้ใดสนใจในคลิปของพ่อเวียงนี่ก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฒ่าแหน่เด้อครับเด้อ เนี่ยมัดสองเปาะเนี่ยแหละครับ แล้วก็สิมีงานใหม่ๆ ให้เบิ่งอีก อันนี้คือเอาต้นตอ เอาต้นตอที่เพาะไว้มาทาบครับ แล้วก็พ่อเวียงที่ทำสำเร็จแล้วหลายอย่างนะครับเด้อ หนึ่ง เอาต้นตอมาทาบนี่พ่อเวียงก็ทำสำเร็จ แล้วสอง ก็ขุดเอารากลอยจากต้นใหญ่มาทาบก็เป็นผลสำเร็จ แล้วก็สาม ตัดเอากิ่งแก่ครับ เอากิ่งแก่มาทาบ มันก็สิออกรากครับ ถ้าหากผู้ใดสนใจในยูทูบช่องพ่อเวียงก็สิเห็นไปเรื่อยๆ ดอกครับ ถึงแม้นเฮ็ดซ้ำแล้วซ้ำอีก พ่อเวียงก็สิซ้ำไปให้เบิ่งอยู่นี่ล่ะ พอมัดแล้วแล้ว อันนี้เป็นหยังคือมามัดอีก มามัดกันไว้ย้านฝนตกครับ เพราะฝนตกแล้วน้ำสิซึมเข้ามา มันสิโดนบาดแผลนะ มันสิขึ้นราก่อน แนวใดก็ขอขอบคุณทุกๆ คนที่ติดตามและกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์มาให้กำลังใจพ่อเวียงแหน่เด้อ อันไปเฮ็ดนี่ก็เมื่อยเมื่อย คันบ่อันนั้นก็โอ้ยเนาะ เอาล่ะครับ ขอขอบคุณครับ